จากเป็นคนที่อ้วนนะฮะ อ้วนมากๆ ตอนนี้ก็เริ่มล่ำๆแล้ว ออกกำลังกายกันนะครับทุกคน ทำผสมกันไปเรื่อยๆนะ ก็ได้ทั้งแขนหลังไหล่นะ แล้วก็ขานะ แกนกลางลำตัว ทั่วร่างกาย ทำวนๆไปนะ ถ้าทำแบบนี้ไม่เบื่อ ออกกำลังกายได้เรื่อยๆนะ ไม่เบื่อ ออกกำลังกายกันนะครับทุกคน